ค่าไฟลดจาก สี่พัน ก็เหลือประมาณที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ผมชื่อสายันบุตรชาครับชื่อเล่นชื่อตู่ครับผม จากการที่ได้รับคำแนะนำหลายๆที่นะครับเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในบ้านได้ทำการติดต่อทางโซเชียลนะครับเพื่อที่จะค้นหาเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในบ้านอะไร จากการที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์มานะครับทำการเปิดแอร์นะครับตอนกลางวันเนี่ยนะครับเมื่อก่อนก็จะเปิดแค่ประมาณเครื่องเดียวนะครับตอนนี้ก็เปิดแอร์ประมาณสองเครื่องเปิดทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องโถงชั้นล่างนะครับค่าไฟก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนหลังจากที่ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ลดลงจากเดิมประมาณครึ่งหนึ่ง ก็หลักๆนะครับก็คือเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายในบ้านนะครับเพื่อที่จะทำการลดนะครับค่าไฟให้มันมันมากที่สุดนะครับหลังจากนี้ไปนะครับธุรกิจอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับภายในบ้านนะครับเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายให้มันเพิ่มขึ้นนะครับมีผลกำไรมากขึ้นกว่าเดิม ก็รู้สึกดีกว่าเดิมนะครับจากการที่เห็นค่าไฟนะครับจากเดิม สี่พัน กว่าบาทนะครับเหลือค่าใช้จ่ายที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทถือว่าดีมากคุ้มทุนครับกับการที่ลงทุนในการติดตั้งของโซลาร์เซลล์ครับ ได้ทำการแนะนำให้กับเพื่อนๆที่บริษัทนะครับแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆที่ทางในหมู่บ้านให้ทราบถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันลดลง นะครับ